หาดวอนบางแสนแนะนำร้านนี้ปูเนาะปูก้อนใหญ่ๆไม่ได้ไปง่ายๆ
เลยนะคะสุดคุ้ม
สุดคุ้มครับ
สามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ฮะ สามเก้าเก้า
ค่ะ
แม่แม่ขายได้ในสามเก้าเก้า ยำวอนแซ่บนะฮะ รวมๆมาเลย เป็นสุดๆเดี๋ยวจะจัดมาลุยฮะ เวลากินได้แบบ อร่อยโหดๆโอ้โหดูกันเชียงปูเลยครับ ราดบนข้าว ซีฟู้ดลง กุ้งหนึ่งตัวแปะอย่างนี้ เดี๋ยวนะ ไปให้สุดไปให้สุด ราดลงไป มาไหลๆเลยลุยฮะ หาดวอนบางแสนแนะนำร้านนี้ห้ามพลาดมากินปูก้อนใหญ่ๆกันไปลุยครับเด็ด ได้ครับเซลฟี่ครับมาครับ มันโอ้โหดูน้ำจิ้มซีฟู้ดของทางร้านน้ำปลาพริก โอ้ยพริกเน้นๆมาเพราะสิ่งนี้จริงๆดูปูคัดไซส์มาแบบเป้งๆบอกเลยว่าน่ากินมากอยู่ตรงหน้าเราแล้ว มาเราเริ่มที่ปูแก้ผ้าก่อนเลยใหญ่มาก ใหญ่กว่านิ้วโป้งอีกซีฟู้ดรสเด็ด ใส่ลงไป โอ้โหนี่ปูแก้ผ้า เฮ้ยข้างล่างประกอบด้วยแบบเนื้อปูแน่นๆเต็มๆเลยอ่ะ น้ำลายไหลละ ลุยครับ โอ้โห โอ้โห กุ้งมันเยิ้มๆ ซีฟู้ดราดลงไป หอมหอมแดง ดูมันกุ้งดิ โอ้โห มันแบบนี้นี่แบบ ข้าวหยำ มันต้องคลุกไปเลยอ่ะใช่ป่ะ แต่เราราดแล้วกันนะ ครับผมครับ ใส่แบบนี้ แล้วคลุกเอา เนี่ยจะมีหอมแดงมีพริกนะฮะพริกซอย ดูดิ ดูความปูดูความ เนี่ยเด็ดจริงๆลุยครับ ตกไข่เปรี้ยวกันเลย ปูไข่ดอง ดูดิ โอ้โหเนี่ยฝา เข้าใจแล้วไหมร้านแม่สุดสุดยอด แซ่บมาก มาลุยครับ
หอมมาก กำลังชิม
ครับผมเดี๋ยวคุณมากครับ อืมอร่อยมากแล้วนี้
รสดำค่ะ
หมึกผัดน้ำดำ ไม่ไข่ป่ะฮะ
บางตัวก็มีไข่ค่ะ
บางตัวมีไข่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จะบอกว่าหมึกของแม่แบบสดๆมาแล้วก็
เด้ง
เด้งๆเลยแล้วก็น็อกแล้วก็เอามาผัดเลย ลุยเลยฮะ
ตอนนี้หมูหมูเด้งกำลังดังนะคะแต่หมึกแม่ก็เด้งเด้งเหมือนกัน
อืม อืม
เป็นไงคะ
อร่อยมากดูฟันก่อน
ลืมเมียเลย
ข้าวอะไรแม่นี้เรียกว่าข้าวข้าวอะไรครับ
ปูทะเลค่ะ
อืม
ไข่ดอง
ข้าวปลาไข่ดองตัวที่เพิ่งเคยกิน
ค่ะราดเลยค่ะ
แต่เราขอแซ่บอยู่แล้วมาเรามาลุยเลย อันเนี้ยบอกเลยว่าเชื่อว่าคำเดียวรู้เรื่อง โอ้โห คำนี้ที่เราเน้น
หยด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 
โอ้โหแล้วดูแล้วดูไข่ไหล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 
ไข่ไหลเลยไข่ไหล
<laughs> เข้าปากก่อนลุยครับ
เป็นไงคะ
อร่อยมากเพราะซีฟู้ดแม่แต่ละอย่างนี่แบบ
ยกทะเลมาเลยค่ะ
เออ
นี่คือ
เฮ้ย เด็ดมากเลยอ่ะเอาซีฟู้ดราด เวลากินต้องจัดเต็มๆแบบนี้เพื่อความแซ่บ ลุยครับ ความแซ่บในร้านนี้บายดาวโคตรเดือดสุดยอดมากครับเดือดจริง